Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast.
การดูมวยที่ตื่นเต้นมากโอ้
แต่ละคู่นี่แบบมันมากมันมากนะหลายคู่วันนี้
แต่เห็นของสิงห์เรคคอร์ดพอดีเขาไม่ค่อยอ่านไลน์กลุ่มเท่าไหร่ครับผมขอประทานโทษด้วยครับ
ใส่กันเต็มเดียว ใส่กันเต็มเดียวเลยสิเลยก่อนแต่ละคน
เพราะว่าเปิดตัวมาด้วยคนถือป้ายเมื่อกี้เป็นโปรดิวเซอร์ก็เลยไปกันหมดเลยครับทีนี้โอ้โหเสีย
เอานกสัมภาษณ์นิดนึง
ครับ
ไหวไหม <laughs> คือยางกระทรงเมื่อยกันแต่ เอาโอ้มันมากมันมาก
โอ้โหเมื่อกี้นะฮะถ้าทุกคนเห็นภาพนะฮะน้องๆสองคนไม่เห็นหรอกนักมวย
ทั้งสองคนเลย โอ้ ปลายมาอยู่นี่ปลายมาอยู่ตรงนี้
นุกแค่โดนอยู่แบบนี้นะฮะถ้าปะขามเตะถูกนะฮะสลบตั้งแต่แข้งเลย
เดี๋ยวค่อยไปดูในไลฟ์ตัวเองฮามาก
โอ้
ฮามากฮามาก
อ่ะโอเคครับ
เอาสัมภาษณ์นุกนิดนึงเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ครับผม
โอ้เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
พี่ขามันแรงดีนะ ตั้งแต่ไปซ้อมแล้วแรงดีมาก แล้วมาเจออย่างเงี้ยคือหนึ่งเรายังไม่เคยขึ้นสังเวียนทั้งสองคนไง แล้วมันเจอหมัดเดียวล้มเลย
ครั้งแรก ไม่มันเป็นจังหวะเหวี่ยงใส่กันพอดีไง
ใช่
อ้าวก็ถือว่าเป็นกีฬาลูกผู้ชายนะครับก็อย่าดราม่านะครับน้องๆก็ สนุกสนานเฉยๆนะครับต่อยเสร็จ
ต่อยจริงเจ็บกว่านี้
ต่อยจริงเจ็บกว่านี้เยอะนะครับ
เพราะว่าวันนี้ผมก็ลงนวมกับพี่สอนก็ค่อนข้างที่จะ
หนักกว่านี้อีก
หนักหนักหนักอยู่
โอเคโอเค
โอเคฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราถามนิดนึง ต่อยวันนี้แล้วถอนตัวทันนะ
<laughs>
อะไรนะ
ถ้าวันจริงที่ไปเตะกับเขาถ้าวันจริงที่ไปเตะกับเขานี่ออกมาแบบนี้ไม่ได้นะไปเตะไปต่อยไปต่อยกันกับเขาออกมาแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แสดงว่า ไม่มีคนบอกแก
อ๋อ
บอกว่า
ผมซ้อมมวยแค่การกีฬาไม่ได้ไปแข่งไหน
อ๋อ
ไม่
อ๋อ
แข่งขัน
โอเคฮะอ่ะ
โอ้
โอเควันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะฮะประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วเหลือ5
ครับผม
นาทีจะเที่ยงคืนก็ขอบคุณพี่ๆ FC หน้าจอทุกๆคนเลยนะครับวันนี้เสียงแหบมากแล้ว
ครับผมขอบคุณฮะ ขอบคุณนัก
ก็หวังว่านะครับเราจะมีไฟที่2บ้านสิงห์ตับจากไฟ2นะครับอนาคตไม่รู้เดือนไหนเดี๋ยวค่อยลุ้นกัน วันนี้หวังว่าจะได้รับความสุข
ไอพี่ รอบสองมีใช่ไหม
น่าจะครับ
เอาพี่ขามไปที่อื่นผมไม่เอากับพี่ขามมานะ
เดี๋ยวเปลี่ยนคู่เดี๋ยวเปลี่ยนคู่ให้เดี๋ยวเปรียบให้เปรียบ นี่ได้นี่ได้กัน
อย่างนี้สูสีชอบ
นี่ได้กัน
ชกกันเหมือนเดิมเลยเรา EP 2
เดี๋ยวผมส่งสีเรคคอร์ดผมไปแล้วกันครับผม
ใคร
พี่แนทกูก็ไม่เอา
ต่อยกับพี่แนบผมถามความรู้สึกผมเนี่ย ลมผ่านหูแบบวึด ลมวึดไปวึดคุยกันแล้วเบาๆนะพี่50พอ50พอ เสียงลมผ่านนี่ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับฟึดไม่ให้ตายซะเนาะ
ของเจ้าลมพันหูบ่ ของข่อยนี่ เคยเห็นเขาขึ้นมาอยู่หมองนี่บ่
โอเคฮะโอเคฮะ นี่คือเกมกีฬานะครับผมจัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม
โอเค ขอบคุณทีมงานบ้านสิงห์ทุกๆคนเลยนะครับนักดนตรีทุกท่านทีมงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน
ครับผม ขอบคุณนักมวยทุกๆคู่ด้วยครับผม
โดยเฉพาะ FC หน้าจอครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็อีกหนึ่งคอนเทนต์กิจกรรมดีๆของเรานะฮะบ้านสิงห์ตับจากไฟครั้งที่1แล้วก็รอติดตามครั้งที่2นะครับวันนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วพวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ